ภาษาเทพ วี หนึ่ง ได้ชนะ
ช่องแคบมะละกอ
มันไววะ คือไววะ มันไวไปเมื่อกี้เนี่ยเอาช้าๆดิ
ภาษาเทพ วี สาม
มีสองพี่มีสองเอาไปเอาไป
ภาษาเทพ วี หนึ่ง
มีสอง
วี สองภาษาเทพ วี สอง สำหรับ
ความม่วง รอซอยรู้นะ หมออองน้อยเราไหน ดึงดึงดำเลย แยกมาประตู นั่งนั่งนั่ง
พี่หมอชนะเฉยภาษาเทพ วี สาม ชนะ
นมนุ่ย ชิงนิงตังติงตัง เอ้ย แปะแวว
เออ
แตก
เมื่อวาน
แมววัดบอก
โอ้โจ
แม่วัด
แมวร้อง แมวร้องที่หูเนี่ย
เป็นโควิดเปล่าวะ จบ